ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เผยแพร่กันไปทั่วโลกครับวันนี้นะครับนะผมเลยว่าผมยืนยันว่า ทรัพย์สินทุกชนิดนะ ก็จะมีการเปิดโดยคณะกรรมการรวมทั้งเจ้าวาดองค์ใหม่เนี่ยที่รักษาเนี่ยที่เข้าวัดไม่ได้เนี่ยนะก็ยินดีที่จะเปิดนะครับ ของทั้งหมดที่รับมอบมารับมอบจากกรมบังคับคดีนะโดยคณะกรรมการของวัด ยี่สิบ คนรวมทั้งไวยากรณ์ก็ดีรวมทั้งตำรวจชุดคณะที่ปรึกษาของเจ้าอาวาสก็ดีหรือนะครับสักขีพยานของหน่วยงานของรัฐก็ดีเปิดพร้อมกันครับเปิดให้ดูนะทุกอย่างเปิดดูตามบัญชีของนะครับกรมบังคับคดีงาชงงาช้างนะครับนะที่นะครับเป็นเรื่องกังวลกันก็จะเปิดให้ดูแล้วเอากรมศิลปากรมาตรวจสอบเลยว่าเป็นงาช้างจริงงาช้างปลอมนะครับถ้าเป็นของที่ตรงนะครับเรียบร้อยกรมศิลปากรตรวจสอบถูกต้องเรียบร้อยก็จะทำห้องนะครับในการเก็บรักษาโดยล็อกกุญแจนะโดยมีกรรมการวัดโดยมีไวยากรณ์โดยมีทั้งเจ้าวาดร่วมกันเปิดพร้อมกันนะสามดอกอย่างนี้ว่านะครับนะทุกอย่างเนี่ยนะครับจะมีการบูรณะวัดอะไรต่างๆนะเจ้าวาดนะจะอนุมัตินะครับโดยความเห็นของคณะกรรมการวัด ยี่สิบ คนนะหรือไวยากรณ์นะครับทั้งหมดทำทำด้วยกันดังนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะโปร่งใสมีกรรมการตรวจสอบเจ้าวาดนะครับไม่ให้ทำโดยพลการแล้วกรรมการวัดทุกคนก็เป็นคนที่เสียสละมีจิตศรัทธาในการที่จะมาแก้ไขพัฒนาวัดบางคลาน สภาพวัดอันไหนที่ไม่เรียบร้อยห้องน้ำนะครับไม่เรียบร้อยก็ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยอันไหนที่มันผุพังก็ต้องบูรณะนะโดยใช้งบประมาณที่มีอยู่แล้วนะครับอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมตรวจสอบได้นะเรื่องอย่างนี้เราถือว่าเราแฟร์นะเราทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราไปเนี่ยนะครับเราไปในฐานะที่เป็นคนกลางไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะแต่เราต้องการเห็นความสงบสุขคืนให้กับพี่น้องชาวบางคลานคืนให้กับวัดหลวงพ่อเงินเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับจะไม่ยอมนะครับถ้าหากว่าพิสูจน์ทุกอย่างหมดแล้วและจะมีผู้หนึ่งผู้ใดนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะมานะครับใช้อิทธิพลหรือใช้มวลชนไม่ได้นะครับผมยืนยันว่าไม่ได้นะอันนี้ก็คือนะครับเรียนให้ทราบนะ โดยทั่วกันนะครับนะอันนี้คือ นะผมเรียนให้ทราบนะว่าอันนี้คือทำกันอย่างตรงไปตรงมานะครับนะ นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมรับฟัง นะครับแล้วก็วันนี้คลิปทั้งหมดที่เปิดไปนะครับแล้วก็นปภสมุทรปราการที่เราเตือนไปนะครับผู้กองที่แสนสุขชลบุรีที่เราเปิดคลิปนะเตือนให้กับตำรวจทั้งประเทศฟัง นะครับผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยนะต้องเข้าใจปัญหานะครับเจ้าที่ทุกฝ่ายนะต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับนะแล้วก็ อ่ะก็เรียนท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าช่วยพิจารณานะครับด้วยความเป็นธรรมนะตรวจสอบก่อนได้นะครับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบได้นะครับนะสำหรับอธิบดีกรมปศุสัตว์ว่านะครับท่านจริงหรือไม่อย่างไรนะแต่สิ่งหนึ่งผมอยากให้คำนึงถึงความเสียหายของประเทศว่าหากถึงวันนั้นแล้วนะครับไม่ดำเนินการแก้ไขแล้วผมไปร้องให้เป็นคดีพิเศษที่ ดี เอส ไอ นะครับผมยืนยันว่าผมจะนำกำลังเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ร่วมกับปคบนะเข้าตรวจค้นบริษัทที่เก็บซ่อนตีนไก่นะจำนวนมากนะครับที่จังหวัดแห่งหนึ่งนะซึ่งเรารู้เป้าหมายอยู่แล้วนะครับนะเรื่องนี้นะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ ไม่อยากที่จะเห็นความ ไม่โปร่งใสในหน่วยงานราชการนะครับ ท้องฟ้า นะฝนตก เยอะแล้ว เริ่มแจ่มใส จากที่ผ่านมานะมีแต่เรื่องทุจริตไปหมด นะเก้าปีที่ผ่านมานะผมต่อสู้กับเรื่องความไม่ถูกต้องความไม่ยุติธรรมต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะยุคนี้นะครับเห็นนายกเศรษฐาทำงานนะก็ยังชื่นใจว่า เก่งไม่เก่งไม่เป็นไร มีความขยันนะขยันทำงานทุกวันนะครับนะอย่างน้อยเราได้เห็นนายก ที่ทำแต่งานนะ ไม่มีโอกาสที่จะไปทุจริตไม่มีโอกาสที่จะไปนะดูแลงบประมาณแต่มีทีมงานคอยดูแลนะแต่ตัวท่านนายกเองนะครับเดินทางไปทั่วประเทศไทยเดินทางไปทั่วโลกนะ ทำงานนะโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยอันนี้ก็ต้องชื่นชมท่านนายกเศรษฐานะแต่สิ่งสำคัญก็ตามนะครับทีมงานพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ท่านต้องอย่าลืมนะครับว่า ท่านเคยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมมาก่อนนะ โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะ ผมเรียนให้ทราบว่า ทุกเรื่องนะ เราก็จับตามองนะครับทุกอย่างคือต้องช่วยกันนะทำให้บ้านเมืองดีขึ้น นะครับเก้าปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนคนในประเทศประสบเคราะห์กรรมกับโรคโควิด สิบเก้า มานะครับบาดเจ็บล้มตายก็เยอะนะแล้วก็นะครับเสียหายทางธุรกิจก็เยอะแยะมากมายวันนี้เรามาช่วยกันฟื้นฟูประเทศนะให้มันกลับมานะครับมีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวในเมืองไทยจำนวนมากนะอาชญากรรมก็ต้องพุ่งขึ้นมากมายดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องไม่ให้มีใครทุจริตต่อชาติบ้านเมืองนะดังนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะก็ต้องช่วยกันทำงานมากขึ้นผมในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองทุกคนทุกพรรคทุกรัฐบาลนะทุกเรื่องเราก็ทำหมดรวมทั้งนะครับร่วมมือกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์วิมลนะครับในการดูแลนะให้ข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมและนอกจากนี้ยังเป็นตัวแทนของพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมของตำรวจหมดยุคสักทีนะครับที่ตำรวจมาทำงานแล้วไม่มีน้ำมันเติมหมดยุคที่ตำรวจพนักงานสอบสวนไม่มีกระดาษต้องไปซื้อกระดาษหมดยุคที่ต้องไปซื้อเครื่องเขียนเองนะครับนะผมหวังว่าครั้งนี้มีการแก้ไขพรบตำรวจฉบับใหม่ นะครับนะตำรวจนะครับอย่างที่เรียนนะครับว่ามีผู้บัญชาการนะครับแต่งตั้งด้วยความเป็นธรรมครั้งนี้ด้วยการใช้อาวุโสเป็นตัวตั้งถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ผมหวังว่าผู้บัญชาการแต่ละภาคมาแล้วเนี่ยนะครับจะมาช่วยกันดูแลความเป็นอยู่ของตำรวจดูแลความเป็นเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมารับใช้พี่น้องประชาชนอย่างมืออาชีพนะครับผู้การจังหวัดนะครับก็ต้องใช้ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับขับเคลื่อนดูแลตำรวจนะครับภายใต้การในสังกัดของตำรวจภูธรจังหวัดของตัวเองนะให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสวัสดิการที่ดีขึ้นแล้วก็ดูแลเรื่องสวัสดิการอาหารกลางวันดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะการปรับโครงสร้างสภาพหนี้ของสหกรณ์ตำรวจที่มีการทุจริตโดยที่พวกคนที่นะทุจริตคอร์รัปชันในวงการตำรวจเนี่ยเอาเงินมาฝากสหกรณ์ตำรวจเนี่ยกินดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมากมายซึ่งบางคนเนี่ยมีเงินฝากระดับนายพลสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้เอาเงินมาจากไหนนะก็เรียนให้ทราบนะว่า วันนี้ท่านต้องเปลี่ยนตัวเองท่านต้องปรับตัวเองนะเราให้โอกาสท่านนะถึงนะครับ สิ้นเดือนธันวาอ่ะหลังจากปีใหม่เนี่ยนะครับไปแล้วปีหกเจ็ดเนี่ยเราจะเข้มข้นกับท่านทุกหน่วยงานแต่วงกลมไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เราก็จะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงเอาผิดท่านถ้าท่านทุจริตนะแต่ถ้าท่านเป็นคนดีทำเพื่อชาติบ้านเมืองเราก็จะสนับสนุนท่านจะส่งเสริมท่านให้เป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนนะเราก็จะยกย่องท่านให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศนะดูเป็นแบบอย่างในการทำงานเพื่อสังคมนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า อ่าก็มีผู้ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ร้องกับเรามาเรื่องของการมอบนะครับนะ เขาเรียกแหวนอัศวินนะแหวนอัศวินที่มีการมอบให้กับน้องคนหนึ่งที่โรงพักปทุมวัน ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าแหวนอัศวินเนี่ยเป็นแหวนซึ่งทรงคุณค่านะแล้วก็มันไม่ไม่เหมือนกับโล่ โล่รางวัล นะหรือเงินสดต่างๆแหวนอัศวินเนี่ยนะครับท่านผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์อาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับนะท่านเอาแหวนอัศวินมามอบให้เป็นขวัญกำลังใจถือว่าเป็นแหวนทรงคุณค่าของประเทศไทยก็คือแหวนอัศวินถ้าหากว่ามีการแจกพร่ำเพรื่อโดยที่ไม่มีเหตุมีผล แหวนนั้นก็ไม่มีคุณค่าไม่มีไม่มีทั้งผู้มอบก็ไม่มีความสุขทั้งผู้ให้ ผู้รับก็เหมือนกับไม่มีคุณค่าอะไรเลยดังนั้นการมอบแหวนอัศวินในคดีสยามพารากอนเนี่ยนะครับน้องคนนี้นะครับนะเป็นคนที่ออกเวรไปแล้วแต่ความที่เป็น จิตสำนึกของความเป็นข้าราชการตำรวจ แม้กระทั่งออกจากเวรไปแล้วยังกลับเข้ามาช่วยเหลือนะแก้ไขปัญหาที่สยามพารากอนคนแรกนะดังนั้นเนี่ยเหมาะสมแล้วจากวิดีโอที่มีการพิสูจน์แล้วว่า น้องคนนี้ที่ได้รับรางวัลนะนะครับแหวนอัศวินเนี่ยเป็นบุคคลที่เสียสละ ที่ ออกจากเวรไปแล้วกลับมาช่วยพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาเด็กอายุสิบสี่ ในการยิงที่สยามพารากอนเหมาะสมทั้งปวงที่จะได้รางวัลเหรียญอัศวินนะครับนะอันนี้คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนก็ตามผมเชื่อมั่นว่าท่านต่อศักดิ์นะมอบให้ทุกคนด้วย ที่มีการ ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆและแหวนที่ท่านได้ไปนะครับมันจะเป็นคุณค่าทางด้านจิตใจที่ท่านต้องเก็บเอาไว้นะในความภาคภูมิใจตลอดชีวิตของความเป็นข้าราชการตำรวจดังนั้นวันนี้นะครับข้าราชการตำรวจก็ต้องเปลี่ยนแปลง หมดยุครีดไถหมดยุคตีไก่นะหมดยุคที่จะทำนะครับทำร้ายประชาชนโดยที่นะครับรังแกผู้บริสุทธิ์นะหมดยุคสักทีนะครับการทำสำนวนที่นะครับเอาคนบริสุทธิ์ไปติดคุกติดตารางนะ ก็ต้องเรียนว่าหนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปผมก็จะเข้มข้นพร้อมกับทีมงานชมรมนิติกรรมจะเข้มข้นในการร่วมมือกับเจ้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมรวมทั้งข้าราชการการเมืองด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้นะครับมารับฟังชมรมนิติกรรมโดยโคนันเมืองไทยขอบคุณนะครับข้าราชการดีๆทุกท่านนะครับก็ขอให้นะครับเฮงๆรวยๆทุกคนแล้วก็นะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับสวัสดีครับ